ร้องไม่ลำบากเงินทองไม่พร้อมสร้างอาชีพให้กับพี่น้อง
สวัสดีคนที่รักพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอดังกว่านี้หน่อย โอเครู้เรื่อง อ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะผู้สมัครสสกทมเขตลาดพร้าวแขวงลาดพร้าวเขตบึงกุ่มแขวงนวลจันทร์แขวงนวมินทร์เบอร์สี่ อ่ะหลายคนทราบนะคะว่าวันนี้เราจะมีเวทีนี้เกิดขึ้นที่สวนสยามค่ะ inbox มาหาอ๋อมค่ะทุกท่านว่าให้อ๋อมเนี่ยฟาดใครคนใดคนหนึ่งหน่อยได้ไหม ฮะ ได้ด้วยเหรอ จะบอกงี้ค่ะ ไม่ฟาดค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาไปดีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่สิ่งที่เขาสร้างไว้ให้กับพวกเราเราต้องคอยมาตามล้างตามเช็ดให้เขาพวกเราทุกคนเพื่อไทยต้องคอยมาตามล้างตามเช็ดให้เขานี่สิเรื่องใหญ่ใช่ไหม ถูกไหมคะ อ่าวันนี้นะคะอ๋อมได้มาอยู่บ้านเพื่อไทยหลังนี้ค่ะแล้วก็ได้สอนรับคำสอนมาว่า เราต้องยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราถึงจะรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนประสบพบเจออะไรอยู่เป็นไปตามนั้นจริงๆค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องใคร เศรษฐกิจแย่คนแก้ต้อง เก่งมากถูกต้องเลยเศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องเพื่อไทยเท่านั้นค่ะและตอนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนคะพวกเราผู้สมัครสส พรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะพวกเรา ยืนอยู่หน้ารัฐสภายืนอยู่หน้าประตูทางเข้าพวกเรายืนถือนโยบายยืนรออยู่แล้วค่ะ แต่พวกเราทุกคนค่ะ เราอยากจะเข้าไปแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ขอเขย่งเข้าไปเราไม่ขอขยุมขมุกขมัวเข้าไปค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอได้ไหมขอได้ไหมคะด้านนี้ด้านนี้และด้านนี้ขอได้ไหม ขอนิดเดียวเท่านั้นขอจูงมือพวกเรา เข้าไป เพียงแค่สองก้าวได้ไหมคะ เข้าไปเพียงแค่สองก้าวเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขาบอกให้พูดหนึ่งนาทีขอพูดต่อได้ไหม ขอเข้าไปเพียงแค่สองก้าววันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ ออกไปเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเพียงแค่สองเก้ากาเบอร์ยี่สิบเก้าได้ไหม ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม และกาเบอร์สี่เลือกอ๋อมสกาวใจ เข้าไปเป็นปากเป็นเสียง เป็นกระบอกเสียง เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องได้ไหมคะ พวกเราคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนขอบคุณค่ะ